สวัสดีครับน่าจะเพจ Doc Guide นะครับ แล้ววันนี้เกมที่ผมจะมารีวิวก็คือเกม Monasterium ครับ โดยที่เกม Monasterium เนี่ยเราจะรับบทเป็นหนึ่งในศาสนาเนาะ ก็คือเราจะช่วยกันเผยแพร่ศาสนา โดยการที่เราเนี่ยจะส่งพระนะครับ หรือว่าเณรเนี่ยเข้าไปในวัดแต่ละวัดที่อยู่ในเมืองเนาะเพื่อช่วยแข่งกันเผยแพร่ศาสนาของเรานะแล้วก็ทำแต้มตามภารกิจต่างๆที่มีนะฮะแล้วก็ใครเนี่ยตอนจบเกมได้แต้มเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูวิธี set up และวิธีการเล่นเกมเกมนี้กันครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ set up และวิธีการเล่นของเกม Monasterium นะครับ ก็อันนี้ผมจะขอ set up เป็นแบบ3 player นะครับ โดยที่3 player เนี่ยมันจะเป็นการ set up ที่น่าจะยุ่งยากที่สุดนะครับตั้งแต่เล่นมา ก็อันนี้เนี่ยก่อนอื่นนะครับ ตรงบอร์ด กระดานกลางเนี่ยครับให้เราดูตรงข้างบนตรงนี้ มันจะมีบอกอยู่ว่าด้านนี้เล่น3ถึง4ผู้เล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆเล่น 2 คนเนี่ยมันจะต้องพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยให้เราเนี่ยเอา dummy player คือสีที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยซึ่งในรอบนี้ผมไม่ได้ใช้สีเขียวนะให้เอาสีเขียวมาวางอุดไว้ตรงโบสถ์ทุกอันเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างละ 2 ตัวเนาะซึ่งข้างล่างตรงนี้ครับเขาจะมีเขียนเป็นเลข 4 อยู่นะครับถ้ามองดีๆเนาะซึ่งตัวอักษรมันเล็กมากเนาะอาจจะต้องไปดูในบอร์ดอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาตัวที่เหลือเนี่ยมาอุดไว้ตาม building ต่างๆ ซึ่ง building ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเลข 4 เหมือนกัน แต่ว่าเลข4มันจะอยู่ด้านล่างซ้ายของแต่ละ building นะครับ อันนี้มันจะเล็กมากเนาะ อันนี้จะต้องไปดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เราก็จะทำการวางนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือน tile กระจก คือเป็นกระจกของ alarm แบบนี้ กระจกอย่างเงี้ยมันจะมีสีบอกอยู่ว่าแต่ละ alarm เนี่ยใช้กระจกสีอะไรบ้าง ซึ่งใช้หมด 5 กระจก แต่ละ alarm เนี่ยวางกระจกเนี่ยตาม player นะครับ ก็คือถ้าเล่น 2 คนเนี่ยวาง 4 ถ้าเล่น 3 คนวาง 6 แล้วก็ถ้าเล่น 4 คนเนี่ยวาง 8 ก็คือวางทุกอันนะ ก็วาง stack ละ 8 แต่เนี้ยเราเล่น 3 คนก็วาง stack ละ 6 ถัดมาเนี่ยให้เรา เอา hourglass ครับ หรือว่านาฬิกาทรายเนาะมาวางไว้ที่เลข1ตรงนี้ เกมนี้จะเล่นทั้งหมด 3 รอบนะครับ ก็วางไว้ เอาด้านไหนก็ได้ แต่แล้วถัดมาเนี่ยเราก็จะมาสุ่มนะครับตรงกระดานตรงสุ่ม Objective ในรอบนี้ ซึ่ง Objective เนี่ยมันจะมีด้าน A อย่างเงี้ยนะครับ B แล้วก็ C เนาะซึ่งตรงนี้ C มันจะดูยากหน่อยเนี่ยสุ่มมาอย่างละ 2 แล้วเราก็เปิดเอาไว้ คราวนี้ก็เอา ผู้เล่นนะครับของผู้เล่นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเราก็จะ มีกระดานเนาะกระดานมันก็จะเป็นกระดานผู้เล่นแบบนี้ 2 อันนะเอามาประกอบกัน วิธีดูก็คือว่าอย่างสมมติอันนี้ครับสีเขียวใช่ไหม แล้วก็มันจะมีตรงนี้ครับที่เป็นลายเนี่ย มันจะ match กับลายของอีกอันหนึ่งเนาะก็เอามาเสียบกัน อย่างของสีแดงเนี่ยมันจะเป็นรูปกระรอกนะก็เอากระรอกมากับกระรอกมา match กัน ก็มาวางไว้เนาะแล้วก็เอาตัว เณรหรือว่า monk ของเราเนี่ยนะครับ มาวางไว้อุดไว้ตามช่องเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นช่องนี้ มันจะเป็นช่องที่วางตรงนี้ครับ ก็อุดเอาไว้ให้หมด นะซึ่งมันจะมีทั้งหมด 24 ตัวเนาะตรงนี้มันมี 20 ช่องถูกไหมครับ ช่องเนี้ยเราต้องมาอุดไว้ด้วยนะ เนี่ยอุดไว้หมดเลย เอา โทเค็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปเต่าอย่างนี้ มาวางไว้ ด้านบนสุดอันนี้ ผู้เล่นจะได้รับเต๋าสีของตัวเอง 1 ลูก ที่เหลืออีก 2 ลูกวางไว้ข้างกระดาน ได้รับโทเค็นที่มันเป็นโทเค็นกลมๆแบบนี้ นะครับ จริงๆมีทั้งหมด 6 อันเนาะ ไอ้มีทั้งหมด 7 อันนะครับ แต่ว่า 1 อันจะไปอยู่ตรงนู้นที่เป็นนับแต้ม แล้วก็อีก 6 อันวางไว้กับตัว ที่อันนี้เราจะใช้ในการ claim objective ตรงนี้ 6 อันพอดี ผู้เล่นทุกคนจะได้รับลูกเต๋าที่เป็น neutral player แบบนี้นะอันนี้คือ neutral นะสีแบบไม่มีสี ถ้าอันนี้มันมีทั้งหมด 10 ลูก ถ้าเล่น 2 คนเนี่ยจะได้รับคนละ 5 ลูก ถ้าเล่น 3 คนเนี่ยจะได้รับคนละ 3 ลูก แล้วก็ถ้าเล่น 4 คนเนี่ยจะได้คนละ 2 ลูก นะก็ไล่ไปนะครับ5 3 แล้วก็ 2อันนี้ผมก็เอาไป 3 ลูกเนาะ แล้วก็ให้สีอื่นเข้าไป 3 ลูก ก็จะเหลือลูกหนึ่งก็ออกจากเกมไป ผู้เล่นทุกคนจะได้รับ token rosary แบบนี้นะครับ 1 อัน ได้รับอาหารที่เป็นหม้อแบบนี้ 2 อัน แล้วก็ได้รับที่มันเป็น influence แบบนี้ อีก 2 อัน แล้วก็ได้ตัว Player Aid แบบนี้ไปนะฮะ ซึ่งมันจะบอกวิธีการทำแต้มตอนจบเกม แล้วก็ reminder ว่าเวลาเราสร้างเราเอาเณรไปลงตามสถานที่เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง นะ แล้วก็เอาพวกโทเค็นอันอื่นๆ spare ไว้ข้างๆนะครับ เท่านี้เราก็อ๋อแล้วก็อันนี้ใครสุ่มนะครับ ใครได้เป็น first player ก็จะได้โทเค็นที่มันเป็นเหมือนรูป แก้วน้ำแบบนี้ไปนะครับ ก็วางไว้ โอเค เท่านี้เราก็พร้อมจะเล่นเกม Monasterium นะครับ ก็สำหรับวิธีการเล่นเกม Monasterium นะครับ ก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเล่นทั้งหมด 3 รอบใหญ่ เนาะก็คือเล่น 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ พอเล่นจบ 3 รอบเนี่ยก็จะจบเกมคิด end game scoring นะครับ โดยที่ในแต่ละรอบเนี่ยมันจะถือว่าเป็น 1 ปีเนาะ ใน 1 ปีเนี่ยผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะได้เป็น first player นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่ารอบนี้สมมติผมเป็น first player ถูกไหมครับ รอบหน้าเนี่ยก็จะเป็นสี อ๋อลืมไปเมื่อกี้ลืมวางม้าด้วยนะครับ มันจะมีโทเค็นมาอย่างงี้วางไว้ตรงจุดเริ่มต้นอย่างนี้ พูด ย้อนกลับมานิดนึงแล้วพอผมได้เล่นเป็น first player ถูกไหมก็วางไว้เนาะถัดมาเนี่ยพอเราเล่นจบ1รอบใช่ไหมครับเราก็จะเอา first player เนี่ยให้กับคนทางซ้ายเนาะซึ่งก็จะเป็นอาจจะเป็นสีเหลืองหรือสีฟ้าก็ได้เล่นไปนะครับแล้วก็เล่นอีกหนึ่งรอบถัดมาก็จะให้อีกคนนึงเล่นอีกหนึ่งรอบพอเล่นจบปุ๊บก็จะครบ1ปีแบบนี้ ถ้าเล่น4คนก็วนให้ครบก็จะจบ1ปีแต่ถ้าเล่น2คนเนี่ยก็จะวนไปกลับเนี่ย1ปีนะครับก็จะเล่นเร็วหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้ายิ่งคนเยอะก็อาจจะใช้เวลานาน คราวนี้เรามาดูโครงสร้างของเกมครับในแต่ละรอบเนี่ย ในแต่ละรอบนะไม่ใช่ปีนะในแต่ละรอบเนี่ยเราจะเล่นทั้งหมด3 phase เป็นหลักนะครับก็คือ phase แรกเนี่ยก็คือเป็น phase dice placement dice placement คืออะไรก็คือว่า ทุกคนเนี่ยจะทอยเต๋าที่เรามีอยู่นะครับก็คือเราจะมี pool เต๋าอยู่ถ้าเล่น3คนจะมี4ลูกทุกคนก็จะทอยไป ทอยเสร็จปุ๊บก็เริ่มจากผู้เล่นคนแรกใช่ไหมครับผู้เล่นคนแรกเนี่ยก็จะ สมมติผมเป็นผู้เล่นคนแรกผมก็จะเลือกเต๋าจากที่ผมมีตรงนี้ซึ่งตอนนี้เต๋าผมมันมีหน้า4 2ลูกแล้วก็หน้า3นะครับหน้า3 1ลูก แล้วก็หน้า5 1ลูก ผมเนี่ยจะเลือกเต๋ามาวางไว้ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีทั้งหมด6ช่องตรงนี้ เวลาเลือกเนี่ยให้เลือกที่มันเป็นหน้าเดียวกันหมดเลยสมมติผมเลือก4อย่างนี้มานะผมก็จะมาวาง แล้วที่เหลือเนี่ยผมก็เอากลับมาก่อน ก็วางไว้อย่างนี้คราวนี้ถัดมาสมมติสีฟ้าเขาทอยบ้าง สีฟ้าทอยปุ๊บสีฟ้าบอกเอ้ยงั้นเอาหน้า1แล้วกันสีฟ้าเอาหน้า1มาวางที่เหลือก็เก็บไป อันนี้สีฟ้าสีฟ้า ถัดมาสีเหลือง สีเหลืองวางบ้าง นะครับสีเหลืองบอกว่าเอาหน้า3แล้วกัน แล้วก็ที่เหลือก็เก็บกลับ ก็จะวนกลับมาที่ผมอีกผมก็ทอยกันใหม่ทอยใหม่ คราวนี้3กับ2สมมุติผมเอาหน้า2มาวางเอา3กับ ตาสีฟ้า ไอ้ตาสีฟ้าสีฟ้าบอกว่าเอาโอ้โหไม่อยากได้เลย สีฟ้าเนี่ยเขาขอใช้อันนี้นะครับอันเนี้ยไอ้ที่มันมีอยู่ตรงนี้ครับเราสามารถพลิกได้1ที เนาะแล้ว reroll ได้นะครับทำได้แค่ครั้งเดียวเนาะสมมุติเขาพลิกขอพลิกเนาะแล้วก็ reroll ไป reroll 1ที โอ้ เขาบอกว่างั้นเอาหน้า1แล้วกันหน้า1อย่างนี้ แล้วก็ออกไปนะครับตามมาสีเหลือง สีเหลืองบอกว่าเอาหน้า5แล้วกัน เนาะแล้วไหนทำเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ สมมติผมวางเร็วๆแล้วกันเนาะปึ๊บ2แล้วก็ นะครับ3มาสมมติเอาเลยแล้วกันนะสมมติเอา แล้วก็อย่างงี้ โอเค4สมมติเป็นอย่างงี้นะครับ ผมขออนุญาตนะอันนี้เอาเป็นเลข6แล้วกัน จะได้ยกตัวอย่างได้ดีแล้วก็ครบพอเล่นอย่างเงี้ยจบเสร็จเนี่ยก็คือจบเรื่องของ dice placement phase นะครับถัดมาเราก็จะเล่น action phase ซึ่งอันเนี้ยเป็น main หลักของเกมนี้เลย ในตัว action phase เนี่ยทำไงนะครับเราเนี่ยจะผลัดกันหยิบลูกเต๋านะจากตรงเนี้ยก็คือ pool กลางเนี่ยครับซึ่งเต๋าแต่ละอันเนี่ยมันจะทำ action ไม่เหมือนกัน โดยที่เวลาหยิบเนี่ยจะเริ่มจากผู้เล่นคนแรกนะครับจะหยิบได้1กองนะเวลาหยิบเนี่ย มันจะมีกฎการหยิบอยู่นะครับ อันดับแรกคือ ถ้าเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ 5 เนี่ย เวลาหยิบเนี่ยเราสามารถหยิบได้ตั้งแต่1ถึง3ลูกนะครับ หยิบได้สูงสุด 3 ลูก แต่จะหยิบ 1 หรือ 2 ลูกก็ได้แล้วแต่เรา แต่ถ้าเป็นช่องเบอร์ 6 เนี่ยเราจะหยิบได้แค่ทีละ 1 ลูกเท่านั้นนะมันจะเขียนอยู่ คราวนี้ เงื่อนไขถัดไปครับ ถ้าสมมติเวลาเราจะหยิบเนี่ย ถ้าเราจะหยิบ ในกลุ่มที่มีสีของเราอยู่อย่างเงี้ย มีสีแดงอยู่ด้วยเนี่ย ลูกแรกที่หยิบต้องเป็นสีของเราเสมอนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าสมมติถ้าตรงนี้มันเป็นเลข4แบบนี้ ผมจะหยิบอย่างเงี้ย3ลูกเนี่ยไม่ได้นะครับ ผมจะต้องหยิบ สีตัวเองก่อนใช่ไหม แล้วก็หยิบอีก2อันมาอย่างนี้ เพราะมันหยิบได้แค่3ลูกก็จะเหลือ4ไว้ลูกหนึ่งแบบนี้นะครับ ถัดมาเงื่อนไขถัดมาที่ทำไม่ได้ก็คือไม่สามารถหยิบเต๋าสีของเพื่อนได้ นะครับ ถ้าผมจะหยิบแถวนี้ ผมก็ต้องหยิบแค่ได้แค่2อันแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น กฎในการหยิบลูกเต๋านะครับ ก็คือหยิบได้สูงสุด3ลูก ถ้าจะหยิบต้องหยิบสีเราก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเบอร์6เนี่ยหยิบได้แค่ลูกเดียวนะอันนี้คือกฎการหยิบ ถัดมาสมมติผมจะเลือกจะหยิบใช่ไหมครับ ผมหยิบมาว่าหยิบปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าให้วางไว้ที่เลขตรงนั้นนะครับ เนี่ยวางไว้อย่างนี้ นะ แล้วเวลาเราใช้เต๋าไป1ลูกครับให้เอาออก เพื่อเป็นการบอกว่าเราเหลือ action เท่าไหร่ จะได้ track ได้ว่าใช้ action ไปเท่าไหร่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ คราวนี้ถัดมาวิธีการ แต่ละอันมันทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ ก็เอาง่ายๆ ผมยกตัวอย่างอันที่มันง่ายๆก่อนเนาะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนี้ให้ดู ก็ แถวที่2นะครับเดี๋ยวผมยกเอาออกก่อน อันแรกนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่งเนาะ อันแรกเนี่ยคือการส่งเณรหรือ monk ของเราเนี่ยนะครับ ลงไปในวัด ต่างๆเนาะ ในอารามต่างๆตรงนี้นะซึ่งอันนี้เดี๋ยวอธิบายทีเพราะอันเนี้ยเป็นจุดที่ยากที่สุดของเกมแล้ว ถัดมาถ้าอันนี้นะครับ สมมุติเราหยิบเบอร์2ไปใช่ไหม2อันอย่างนี้ ผมก็สามารถจะเอาหม้อมาได้2อันนะครับ เพราะว่า1เต๋าได้1อันนะครับ หยิบไป2อันก็ได้2หม้อแบบนี้ ง่ายๆเลยไม่มีอะไร ถัดมานี้ หยิบ1อันได้1 influence ก็หยิบ influence ไปแบบนี้ นะครับต่อ1อันจบ อันนี้ได้ rosary ครับ จบ อันนี้นะครับหยิบกี่เต๋าเราเดินม้า ได้เท่านั้น9ผมอธิบายเดินม้าต่อไปเลย เวลาเดินม้าเนี่ยถ้าสมมติเราเดินไปเนี่ยปุ๊บปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วมันเลยตรงที่มันเป็นโบนัส เราจะได้รับโบนัสนั้นด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นประมาณนี้ โบนัสมีอะไรบ้าง อันนี้คือถ้ามุดเดินผ่านไปเนี่ย เราสามารถทำ action ของเต๋าอะไรก็ได้1ครั้งนะครับ อันนี้ก็ได้ influence หรือ rosary ไป1อัน อันนี้ได้หม้อ1อัน หรือจะเอาหม้ออัปเกรดไปเป็นค้อนนะ หรือจะเอาค้อนอัปเกรดไปเป็นหนังสือนะครับ resource เกมนี้เนี่ยหม้อจะต่ำสุดลองมาเป็นหนังสือดีหน่อยเป็นหนังสือแล้วไอ้ดีหน่อยเป็นค้อนแล้วก็สูงสุดคือหนังสือนะ อันนี้อธิบายไว้ก่อน อันนี้คือสามารถไปหยิบ กระจกนะครับ จากอารามไหนก็ได้ นะอารามไหนก็ได้เลย อันนี้คือเราจะได้เต๋าเพิ่มครับ เราจะได้เต๋าสีเราเพิ่มไป1ลูกหรือจะเอา5แต้ม คราวนี้ม้าเนี่ยเวลาเดินนะครับถ้ามุดเดินมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม พอเราเลือกเดินอีกเนี่ยมันจะเดินกลับมาที่เดิมอย่างเงี้ยแล้วก็เดินใหม่ มันจะเดินวนอย่างเงี้ยเดินวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยม้าจะเดินเป็นวงกลมวิ่งไปวิ่งกลับจะไม่เดินถอยหลังนะโอเค อันนี้คือเดินม้า นะ action ที่6ที่ทำได้นะครับคือเราจะเลียนแบบ action ที่เรามีนะครับซึ่งสมมติเราหยิบมาเต๋าเดียวถูกไหมมาหยิบได้ทีละ1เต๋าเวลาหยิบเสร็จเนี่ยเราก็จะทำ action ตรงนี้ได้แค่อันเดียว เนาะโอเคตกคราวนี้เรามาดู action ที่ยากที่สุดของเกมนี้ครับก็คือ action ส่งเณรเข้าโบสถ์ เข้าอารามเนาะ อันดับแรกครับให้เรามาดูแถวอย่างนี้เดี๋ยวผม zoom in นิดหนึ่ง เวลาจะส่งเณรก็คือเราลง action นี้ใช่ไหม action ที่1สมมติผมหยิบ โทษนะปึ๊บ สมมตินะสมมตินี่เป็นเลข1แล้วกัน สมมติผมหยิบอย่างเงี้ย ชุดหนึ่งมาวาง เวลาผมจะส่งเณรเข้าไปในวัดอะครับ มันจะมีวิธีการส่งเณรให้ทั้งหมด4รูปแบบ เนาะถ้าเราจะส่งเวลาเราส่งนะเราเลือกเลยว่าเราจะแถวนี้ แถวนี้ แถวนี้หรือแถวข้างล่างเลือกมา1แถวก่อนนะครับเลือกมา1แถว สมมติผมจะเอาแถวบนแถวนี้นะครับผมหยิบคนไหนก็ได้เลยนะผมจะหยิบคนนี้คนนี้คนนี้ได้หมดเลยนะแต่ว่าเงื่อนไขคืออันดับแรกคือผมต้องจ่ายของตามนี้ครับผมจะจ่ายอาหาร นะครับค้อนหรือว่าหนังสือก็ได้แต่ต้องจ่ายของเหมือนกันเนาะ2ชิ้นบวกกัน1 influence นะครับผมจะสามารถส่งเณรผมไปที่ building นะครับอันนี้ดูให้ดูดีๆนะ ไอ้แท่งๆเนี่ยเขาเรียกว่า chapel นะครับ chapel ก็คือโบสถ์เนาะส่วนไอ้รอบๆเนี่ยนะที่มันไฮไลท์สีเขียวเนี่ยคือ building นะครับส่วนตรงข้างในเนี่ยข้างในมันจะเป็นแบบนี้ข้างในมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่า cloister นะครับ cloister ก็คือเหมือนกุฏินะครับก็คืออยู่ข้างในคราวนี้เรามาดู building ดีๆจะเห็นไหมเห็นไหมรูปร่างมันเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมอันนี้คือ chapel รอบๆเห็นไหมรอบๆอันนี้คือ building ส่วนตรงกลางข้างในเห็นไหมเนี่ยเป็นช่องๆเนี่ยตรงกลางตรงเนี้ย อันนี้เรียกว่า cloister นะครับ ก็คือเป็นcloister ก็คือเป็นกุฏิ ประมาณนี้คราวนี้เงื่อนไขก็คือว่า ถ้าเราส่งไปรอบๆอันนี้ เราต้องใช้2เหมือนกันแล้วก็1 influence ใช่ไหมผมจ่าย2นี้1 influence นะก็จ่ายไป จ่ายเสร็จปุ๊บผมก็สามารถเอาคนที่อยู่แถว1ของผมตรงไหนก็ได้เลยนะ หยิบเอาไป1คนสมมติผมหยิบ สมมติผมหยิบ ช่องนี้ ช่องนี้แล้วกันอ่ะปุ๊บช่อง1เลยสมมติผมหยิบช่องแรก เวลาจะเอาคนไปลงอะครับเราต้องดูว่าม้าของเราเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนของถนนเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะจะได้เห็นง่ายๆม้าเนี่ยจะสังเกตว่าม้าเนี่ยมันเหมือน messenger ครับเกมนี้คือเราต้องดูว่าม้าเนี่ยอยู่ตรงไหนของถนนคราวนี้ม้าตัวนี้ครับมันสามารถวิ่งเข้าถนนเนี่ยวิ่งเข้าโบสถ์อันนี้ได้กับวิ่งเข้าโบสถ์อันนี้ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมส่งคนคนนี้ไปเนี่ยผมจะส่งไปได้แค่2อันนี้นะครับหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าผมมีคนอยู่ใน chapel เช่นสมมติผมมีคนอยู่ใน chapel ตรงนี้ ผมไม่จำเป็นต้องมี messenger อยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถส่งคนไปโบสถ์นี้ได้เลยเพราะผมมีคนอยู่ในโบสถ์แล้วอันนี้คือข้อดีของการมีคนอยู่ใน chapel นะเพราะฉะนั้นวิธีดูว่าจะส่งคนไปตรงไหนได้บ้างอันดับแรกคือดูว่าม้าอยู่ตรงไหนหรือ2คือเรามีคนใน chapel ไหมนะครับถ้ามีคนใน chapel ก็สามารถส่งไปได้เหมือนกันสมมติม้าอยู่ตรงนี้เนาะหรือถ้าม้าอยู่ตรงนี้สมมติม้าอยู่ตรงนี้ มันก็จะส่งไปโบสถ์นี้ได้เนาะเพราะว่ามันทะลุไปตรงนี้กับวิ่งมาตรงนี้ประมาณนี้นะวิธีดูนะสมมติถ้าอยู่ตรงนี้ก็วิ่งมาตรงนี้ได้กับวิ่งเข้าโบสถ์ตรงนี้ได้แต่ยังมาตรงนี้ไม่ถึง ประมาณนั้นซึ่ง เกมเนี้ยส่วนใหญ่อะม้าอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะเข้าได้แค่2โบสถ์นะครับไม่ว่าจะทางจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันจะเข้าได้แค่2โบสถ์ สมมติผมส่งคนนะเมื่อกี้ผมจ่ายเป็นอาหารถูกไหมครับให้เรามาดู building ครับ building เนี่ยมันจะมีสีบอกเลยชัดเจนมาก อันเนี้ยคือถ้าเราจะส่งเข้าไปใน building สีแดงเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องเมื่อกี้เราต้องจ่ายเป็น2หนังสือนะครับซึ่งผมไม่มีเนาะ ถ้าเราจะไป building สีฟ้าเราต้องจ่าย2ค้อนครับเนาะแต่ถ้าเราจะไป building สีนี้เราต้องจ่าย2หม้ออะนะเมื่อกี้ผมจ่ายไป2หม้อถูกไหมผมก็วางลงไปตรงนี้ แค่นี้เองซึ่งสังเกตว่า building เนี่ยมันจะตีกรอบอย่างนี้อยู่นะครับตีกรอบแบบนี้เห็นไหม คือกรอบนึงเนี่ยมีคนอ่ะอยู่ได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็น area control เนาะถ้าไปถึงตรงนี้ปุ๊บเพื่อนจะลงไม่ได้ละผมจะลงได้คนเดียวแค่นี้เองอันนี้คือไอเดียในการวางคนคราวนี้พอวางเสร็จเนี่ยมันจะมีใบเตือนอยู่ครับใบเตือนเขาจะบอกอยู่ว่าทุกครั้งที่เราส่งคนไปใน building ที่เป็นหม้อนะครับเราจะได้1ค้อนและ1แต้มนะครับผมก็ได้1ค้อนกลับมา แบบนี้แล้วก็ได้ขึ้นไป1แต้ม จบ แต่ถ้าสมมติเมื่อกี้ส่งไปเป็น building ค้อนก็ได้หนังสือกับ2แต้มถ้าเป็นหนังสือเนี่ยผมจะได้ กระจกของโบสถ์นั้นนะครับกับ3แต้มนะครับก็จะได้หยิบกระจกของโบสถ์นั้นไปกับ3แต้ม ประมาณนี้ นะซึ่งอันนี้ก็คือแบบ ง่ายๆเลยนะฮะ โอเค ถัดมาเดี๋ยวกระจกเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือการส่งคนคราวนี้พอเราส่งคนไปเสร็จนะครับเกิดอะไรขึ้นพอคนตรงนี้มันหายไปถูกไหมตรงนี้หายไปมันจะเปิด action ใหม่ครับแปลว่าอะไรแปลว่าไอ้เต๋าลูกหนึ่งเนี่ยปกติเนี่ย standard action ก็คือข้างบนเนี่ยผมจะสามารถส่งคนไปได้1คนถูกไหมแต่เมื่อไหร่ที่ผมเปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้เต๋าหนึ่งผมเนี่ยหนึ่งลูกเนี่ยผมสามารถใช้เป็น action นี้ได้คือผมสามารถเดินม้าได้นะครับเมื่อกี้ผมใช้เต๋าหนึ่งลูกแรกเปิดคนไปแล้วใช่ไหมผมใช้อีกเต๋าหนึ่งทำ action นี้เลยก็ได้นะครับเดินม้าเพิ่มอีก1ก้าวแบบนี้ ประมาณนี้คราวนี้ถ้าเราเปิดช่องที่2นะครับตรงนี้ก็จะส่งไป building เหมือนกันนะครับแต่ว่า action แถว2เนี่ยมันจะแรงกว่าแถวแรกนะคือหมายถึงว่า option ในการเลือก action เนี่ยมันจะแรงขึ้นแต่ว่าในแถวเนี้ย ใน1ตาเนี่ย1ตานะไม่ใช่1รอบนะ1ตาที่เรา draft เต๋ามาเนี่ยเราสามารถเลือกทำตรงนี้ได้แค่ action เดียวนะครับซึ่งผมจะแนะนำว่าถ้ากันงงนะสมมติเวลาผมเปิด action ตรงนี้ไปแล้วเนาะแต่ผมเปิดตรงนี้ออกไปแล้วเนาะ ให้ผมเนี่ยเวลาผมเอาเต๋าใช้อะครับให้ผมเอาเต๋าเนี่ยมาวาง tag ไว้ตรงนี้จะได้รู้ว่าใช้ไปแล้วเพราะมันใช้ได้รอบเดียวนะเดี๋ยวมันจะงง ประมาณนี้ ก็จะมีเนี่ยนะครับอันนี้เพื่อนๆไปเปิดดูได้รูปมันเข้าใจค่อนข้างง่ายเลยนะเดินม้า2ก้าวได้3แต้มได้ของตามนี้เนาะเวลาส่งคนไปสามารถส่งคนไปได้โดยใช้ influence ลดลงอะไรเงี้ยครับอันนี้คือไปดูได้เนาะมัน ไอ้สัญลักษณ์มันค่อนข้างชัดนะเกมนี้ไม่ค่อยงงมาก ถัดมาถ้าเราเลือกจะส่งคนนะครับไปจากแถวนี้นะแถวนี้ ผมเนี่ยจะส่งคนไปที่ chapel เนาะ chapel ก็เหมือนเดิมครับ messenger อยู่ไหนก็ส่งไปได้แค่ตรงนั้นนะคราวนี้เวลาจะส่งไปครับ ถ้าเป็นคนที่1นะครับคนแรกของแถว3นะของแถวนี้เนาะ ผมจะใช้แค่1 influence เนาะก็จ่ายไป1 influence ปุ๊บ เนาะเอาคนออกไป ผมอาจจะเอาคนแถวนี้ก็ได้นะอาจจะคนแถวนี้ก็ได้ ไปวางที่ chapel อย่างนี้ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ 2 ก็จะใช้2 influence ถ้าคนที่ 3 ขึ้นไปนะครับ ก็ใช้3 influence เนาะคนที่ 4 ก็ใช้ 3 คนที่ 5 ก็ใช้ 3 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันมี 5 คน นะถัดมาอันนี้นะครับจะส่งคนไปที่กุฏิหรือ cloister นะครับ ก็คือใช้ rosary แทน ก็ทำเหมือนเลียนแบบอันนี้เลยนะครับถ้าปลดแถวนี้นะครับปลดแถวนี้ก็ใช้ rosary แทน 1 2 3 แล้วก็ 3 3 3 3 3 ตลอดไป คราวนี้แต่ cloister เนี่ยมันมีเงื่อนไขพิเศษอย่างหนึ่ง อันดับแรกครับคือเวลาจะส่งเป็นคนไป cloister เนี่ย เราต้องมี messenger หรือมีคนใน chapel อันดับแรกนะ อันดับ 2 คือเวลาจะส่งไปที่ cloister เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามีช่องเนาะเขาตีตารางไว้อยู่ใช่ไหมเวลาจะส่งไปเนี่ยครับ cloister นั้นนะครับ เราจะต้องมีคนใน building ที่ติดกับ cloister ที่เราจะส่งไปด้วย เช่นสมมติเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันมี2 cloister ที่อยู่ติดกับ building นี้นะเนี่ยอยู่ติดกับ building นี้มันมี2 cloister เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมส่งคนไปผมจะส่งคนไปได้แค่ cloister นี้หรือ cloister นี้เท่านั้น นะจะส่งคนไป cloister อื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเลือกลงเนี่ยมันมีผลมากๆในการไปแย่งที่กับเพื่อนนะครับ ประมาณนี้ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนไอ action เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเนาะแถวแถวที่3เนี่ยเวลาส่งคนไป chapel เนี่ย หลังจากที่ผมส่งไปแล้วเนาะปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บแทนที่ผมจะทำ standard action ใช่ไหมครับ ผมก็เลือกที่จะทำตรงนี้ได้ ก็คือผมจะสามารถไปหยิบกระจก นะ หยิบกระจกใน โบสถ์ที่ผมมีคนอยู่ใน chapel นั้นแปลว่าอะไรสมมติ อันนี้ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมก็สามารถหยิบกระจกหนึ่งอัน หยิบได้อันเดียวเนาะเพราะว่าในหนึ่งตาเนี่ยมันหยิบได้แค่หนึ่งกระจกเท่านั้นนะครับเนาะตั้งแต่แถว2ลงมาตรงนี้นะตั้งแต่ลงมาตรงนี้จะทำได้แค่รอบเดียวหมดเลยนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ยกเว้นอันนี้อันล่างเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับสองอันนี้จะทำได้แค่หนึ่ง action นะตรงนี้ทำได้แค่หนึ่งหมดเลยนะผมหยิบกระจกไปนะเอากระจกไปวางไว้ไหน ไปวางไว้ตรงบอร์ดตรงนี้ฮะ เดี๋ยวซูมให้ นี่ไปวางไว้บนบอร์ดกระจกข้างๆนี้นะครับ วิธีวางครับเวลาวางเนี่ยอันดับแรกคือเราวางลงไปปุ๊บใช่ไหม เราจะได้โบนัสเนี่ยโบนัสคืออันนี้ หรืออันนี้นะครับ ก็คือดูแถวที่มันตัดกันเนาะถ้าวางตรงนี้ใช่ไหมผมก็จะได้ตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ ก็เลือกหนึ่งอันเอาอะไรก็ได้ คราวนี้ถ้าผมได้กระจกมันที่2ครับ สมมติได้มานี้อันที่ 2 เงื่อนไขคือถ้ากระจกเนี่ย ได้มาอันที่ 2 แล้วมันวางติดกับอันแรกที่มัน เวลาวางเนี่ยต้องวางจากซ้ายไปขวา เสมอ นะฮะวางจากซ้ายไปขวาเสมอจะไม่สมมติอย่างเงี้ยผมก็จะวางตรงนี้ได้ เนาะหรือต้องไปวางตรงนี้แทน นะครับแต่ผมจะวางอย่างนี้ไม่ได้นะซึ่งอีกกฎหนึ่งก็คือกระจกสีเดียวกันห้ามอยู่ติดกัน ในแนวเครื่องหมายบวก ทะแยงได้นะครับแนวเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าผมได้กระจกสีนี้มาเนี่ยผมเท่ากับผมฟาวเลยนะก็คือได้มาใช้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหยิบไม่ได้นะครับเช่นสมมุติว่าเมื่อกี้ผมได้ action เนี้ย ได้โบนัสตรงเนี้ยแล้วผมจะไปหยิบอันนี้มาอย่างเงี้ยผมหยิบไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่มีเนาะหรือว่าผมสร้างหนังสือใช่ไหมครับสร้าง building หนังสืออย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเขาบอกว่าผมจะได้ กระจกจาก chapel จากโบสถ์ที่ผมมี พระอยู่ใน chapel ก็คืออย่างเงี้ยผมหยิบไม่ได้นะครับก็คือซวยไปนะครับถัดมาสมมติอ่ะผมหยิบอันนี้ มาวางตรงนี้ อย่างงี้เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกได้ว่าเดินม้า2หรือจะเอาหม้อ1ถัดมาผมอาจจะได้สีฟ้าแบบนี้ เอาสีฟ้ามาวางตรงนี้ ผมก็จะได้ ไม่ค้อนก็เดินม้า2แบบนี้นะครับคราวนี้เกิดได้สีเขียวอีกใช่ไหม ผมก็เอาสีเขียวเนี่ย มาวางตรงนี้ แบบนี้ได้อยู่ไม่ผิดนะเพราะมันไม่อยู่ติดกันประมาณนี้นะฮะถ้าเราเรียงครบตรงนี้จบเกมจะได้5แต้ม ถ้าเรียงครบแนวนี้ นะครับจบเกมจะได้4แต้ม เพราะฉะนั้น total point ตรงนี้ก็คือ27แต้มนะครับ โอเคกระจกหมดแล้วหมดเลยนะครับมีแค่นี้นะครับถ้าเกิดใครมาแย่งกันเพราะนั้นกระจกก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างมาแย่งแล้วก็ทำคะแนนกัน ประมาณนี้อ่ะเรียบร้อยอันนี้คือกระจก ส่วนอันสุดท้ายครับไอ้ข้างล่างเนี่ยถ้าเราปลดพระตรงนี้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมก็คือเราจะได้พลิก ไอ้เต๋าตรงนี้ครับ เนี่ยพลิก1พลิกไปปุ๊บ จาก standard action ปกติจะเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นอย่างนี้แทนแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราหยิบเต๋า1มาครับแล้วเรามาทำ action อ่ะทุกๆ1เต๋าอ่ะจะได้1แต้ม นะก็คือจะเป็นแบบวิธีทำแต้มอีกรูปแบบหนึ่งนะมันก็จะพลิกได้เนี่ยพลิกได้หลายแบบเลย พลิกได้ทุกอันทุกอันเป็น1แต้มหมดนะแปลว่าหลังจากนั้นนะถ้าเราหยิบเต๋ามาเต๋าเลขนี้เราจะได้1แต้มเสมอนะครับก็เป็นอีกสายหนึ่งในการทำคะแนน คราวนี้ถ้าเมื่อไหร่เราปลดล็อกคนครบ1แถวแบบนี้5คนตรงนี้นะครับสมมติผมปลดออกไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมมติคนที่5ผมปลดออกไปปึ๊บใช่ไหมคนที่5ออกไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับผมจะได้วางคนที่อยู่ริมเนี้ยครับ นะฟรี1คนนะครับวางตรงไหนก็ได้นะ1คนเลยนะก็คือถ้าเราสามารถทำแบบจบเป็นทีละแถวทีละแถวได้เนี่ยเราก็จะได้ benefit ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างแรงพอสมควร โอเคนะก็จบไปแค่นี้เนี่ยเราก็จะ draft เต๋าไป draft ไปเล่นเนี่ยอีกคนก็ draft ไปอีกคนก็ draft ไปอย่างเงี้ย draft ไป draft มา draft ไป draft มาซึ่งมันอาจจะไม่เท่ากันนะ action มันแล้วแต่จังหวะด้วยว่าเราเล่นยังไงประมาณนี้นะครับก็จะจบ1รอบเนาะแล้วผมก็เวียน first player ให้คนข้างซ้ายนะแล้วก็ทอยทอยทอยแล้วก็เล่นใหม่แล้วก็ทอยทอยทอยแล้วก็หยิบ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 แล้วก็วนอย่างเงี้ยพอจบ1ปีก็อ่ะก็1ปีแค่นี้เองนะครับคราวนี้ไอ้ตรงนี้นะครับมันจะมีบอกเงื่อนไขอยู่เป็น objective ของเกมอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าเราจะมาเคลมแผ่นนี้ครับ เราจะต้องมีคนนะครับอยู่ใน building ของกระจกเขียวก็คืออันนี้รอบๆนี้1อันอย่างน้อย1คนนะครับมี อยู่ใน chapel ของสีแดงก็คืออันนี้ อย่างน้อย1คนเหมือนกัน แล้วก็มีอยู่รอบ building ของสีฟ้าก็คืออันนี้ ถ้าเราทำได้ครบในรอบของเราเราก็เอา marker ของเราเนี่ยครับไปวางไว้ตรงนี้ก็แปลว่าจบเกมแล้วถ้าทำสำเร็จคนแรกเราก็ได้12แต้ม นะมันก็จะเรียงไปตามนี้เนี่ยอย่างอันนี้เขาก็จะบอกว่าต้องเป็นสีฟ้าเห็นไหมแต่คุณต้องมีคนอยู่ใน building สีฟ้า3คนเลย ส่วนอันนี้ก็จะแบบ อันนี้เดี๋ยวไปเปิดเอาได้เนาะก็คือต้องมีอยู่ใน building ที่เป็น หนังสือ3อันนะครับแต่ว่า building วัดไหนก็ได้นะอย่างน้อย3อันจบเกมได้8แต้ม ประมาณนี้อันนี้คือมีเต๋า นะครับสีของเรา3ลูกก็คือต้องเดินมา2รอบนะวนอย่างเงี้ย2รอบ ถึงจะได้8แต้ม ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆเราก็เล่นเงี้ยเล่นเงี้ยเล่นไปเรื่อยๆครับเล่นจนจบ3รอบ พอเล่นจนจบ3รอบเสร็จเนี่ยจบเกมนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะจบเกมเนี่ยให้เราดูอย่างนี้ครับก็คือเราจะมาดู area majority กันครับก็คือ area majority ก็คือว่าเราก็จะดูอย่างนี้เรียงไปตามนี้เลยครับอันนี้เป็น end game scoring อันดับแรกคือใครมีพระเยอะที่สุดในทุก area ของอารามเลยเนี่ยจะได้ไป5แต้ม ถัดมาก็คือวิธีดูก็คือนับเลยครับเนี่ยใน chapel มีกี่คน building มีกี่คน cloister มีกี่คนแค่นี้เองเนาะดูทุกวัดวันละ5แต้ม ถัดมาเราจะดูอันนี้ครับอันนี้คือเป็นอีกสายหนึ่งสาย chapel ก็คือว่าไอ้สาย cloister กับ chapel ก็คือเราจะดูพระ ใน cloister คูณกับจำนวนพระใน chapel ในแต่ละวัดเช่นสมมติผมมีเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างนี้ สมมติอย่างนี้ ผมมีอันนี้ไม่ได้ต้องวางอย่างนี้ สมมติผมมีอย่างนี้ cloister ผมมี2ตัว chapel ผมมี2ตัวใช่ไหมก็เป็น2คูณกับ2ก็เป็น4แล้วคูณอีก2ครับเพราะฉะนั้นวัดเนี้ยผมจะได้8แต้ม ประมาณนี้นะครับก็จะเล่นแบบเป็นสาย cloister ก็ได้นะก็แต้มก็ค่อนข้างเยอะอยู่ถ้าทำได้นะครับถัดมาเราก็จะมาดูว่า เรามีพระอยู่ใน chapel กี่คนเนาะถ้ามี แต่ผู้อยู่ในกี่ chapel นะครับถ้ามีอยู่ทุก chapel เลยเนี่ยมี5 chapel เลยก็เอาไปเลย15แต้ม เนาะต้องเป็นแบบ chapel ไม่เหมือนกันนะก็คือเป็นสายแบบโปรยโปรยไปทุก chapel อะนะครับเผยแพร่ไปทุกที่ว่างั้นเถอะ แล้วก็จะดู ของที่เหลืออยู่นะครับก็ค้อน1แต้มถ้าหนังสือ2แต้มแล้วก็เอา ของที่เหลือทั้งหมดที่เป็นหม้อ Influence Rosary นะครับบวกกันแล้วคูณแล้วหาร2ก็คือเป็นแต้มเหมือนกันนะเศษเนี่ยปัดเดี๋ยวผมดูนะเศษปัดขึ้นหรือปัดลง ถ้าเป็นเศษปัดลงนะครับ ก็คือหารครึ่งแล้วเศษปัดลงนะหารครึ่งแล้วเศษปัดลงแล้วก็แต้มจาก objective ตรงนี้ที่เรามีนะครับแค่นี้เองจบเกมใครแต้มเยอะที่สุดก็เป็นผู้ชนะของเกมนี้ไปนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วครับกับกฎของเกม Monasterium อ๋อลืมมีนี่ด้วย แต้มจากไอ้กระจกตรงนี้ด้วยข้างล่างเนี่ยนะครับก็คือนับแต้มตรงนี้อีก27แต้มถ้าได้ครบ นะอ่ะจบอ๋อเวลาจบรอบใหญ่ เนาะไอ้จบรอบที่เราวางเราหยิบเต๋ากันหมดแล้วเนี่ยครับไอ้ tile เนี้ยที่มันเคยพลิกไว้อะเราจะพลิกกลับมาได้ นะทุกๆรอบนะ ประมาณนี้โอเคนะทุกๆแบบตอนที่หยิบเต๋าหมดแล้วอะเนาะ อ่ะจบครับก็สงสัยตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะก็อาจจะมีผิดพลาดนิดๆหน่อยๆนะครับก็ เดี๋ยวผมลองเช็คกฎให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามีปัญหาอะไร ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเดี๋ยวรอฟังรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ